จากหน้าไพ่นะก็มีดินนะพฤษภกันมังกรนะแล้วก็น้ำกรกฎมีพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็มีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบ12ราศีนะ เด่นๆก็จะมีเป็นพิจิกคือ Death นะ and Rebirth แล้วก็ Temperance คือราศีธนูนั่นเองนะอ๋อมีราศีสิงห์ด้วยนะมี Strength นะก็ ครบ12ราศีเด่นสิงห์พิจิกแล้วก็ธนูนะจากหน้าไพ่นะหนึ่งเหรียญนะเหมือน เขาน่าจะอยากจะมาเริ่มอะไรใหม่นะ มีหนึ่งเหรียญขึ้นมานะโดยที่ถ้ามองในแนว ตั้งนะก็คือเหมือนกับว่า Temperance นะมีการปรับปรุงตัวแล้วนะมีการปรับพลังงานนะมีการที่คิดว่าเดี๋ยวเข้ามานะจะมีการประนีประนอมกับคุณนะ King of Cups นะ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวเป็นมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะหรืออันนี้นะเป็นไพ่ของคนที่เรียกว่าตัวพ่อเลยนะเป็นคนเจ้าชู้นะ แล้วก็ตรงนี้นะจากที่ดูนะเหมือนกับว่าณตอนนี้สิ่งที่เขาคิดนะเขาคิดว่าคุณน่าจะ ไม่เอาเขาแล้วนะเพราะว่า10ดาบนะคุณรู้สึกเจ็บปวดมากนะออกแนวโคม่าเลยนะถ้าเป็น10ดาบคือจบไม่สวยนะแล้วก็5ถ้วยนะ5ถ้วยจะเป็นลักษณะของเสียดายเสียใจนะในสิ่งที่มัน พังแล้วก็จบลงไปนะ10ดาบนี่เรียกว่าไม่ไหวเลยนะหนักมากนะ6ถ้วยนะมีการวนเวียนนะเดี๋ยวจะมีการวนกลับมาของคนเก่านะ1ดาบคิดมากคิดเยอะเลยนะ ตรงนี้นะเหมือนกับว่าคุณคิดว่าคุณตัดแล้วนะตอนนี้ถึงณจุดนี้นะคุณค่อนข้างใช้ระยะเวลานะในการเยียวยาไปแล้วนะเหมือนตอนนี้อาจจะคิดอยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่แล้วนะคะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมามันค่อนข้างจะสะบักสะบอมเลยนะก็คิดที่จะ move on แล้วนะ6ดาบแต่ก็ยังเหลือร่องรอยไว้นะโดยที่ ก็ยังถ้านึกถึงอดีตคุณอาจจะยังคิดมากอยู่นะ ส่วน6ดาบนะก็เป็นไพ่ที่เรียกว่า move on แต่ว่าอาจสามารถกลับมาพูดคุยกันได้ในลักษณะของเป็นเพื่อนเป็น friend zone อะไรอย่างนี้ได้นะ3ถ้วยนะเป็นคนที่จบไปแล้วก็ได้นะแต่ว่ามันมีแสงขึ้นสำหรับนี้นะแต่เห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของเดทอะไรก็คือคนที่จบไปแล้วนะมีโอกาสที่จะได้กลับมาแต่อาจจะกลับมาในลักษณะของเป็นเพื่อน กันนะ friend zone เท่านั้นหรือว่าเป็น3ถ้วยเป็นมิตรภาพนะ โดยที่มันจะมี6ถ้วยด้วยนะก็เรียกว่าสำหรับนี้คือมีคนเก่ากลับมานะแต่ว่าใช้ระยะเวลา ประมาณหนึ่งนะก็ไม่ถึงกับนานมากนะเพราะว่าไพ่เหรียญไม่ได้ขึ้นเยอะนะส่วนใหญ่เป็นดาบ นะมากกว่า6ถ้วยนะก็เป็นคนเก่าแน่นอนนะ6มาลบ5นะได้1ถ้วยนะก็จะได้เริ่มใหม่แล้วก็มีข่าวดีนะตอนนี้ Strength นะคุณเป็นคู่ที่เรียกว่าที่ผ่านมาเป็นคู่ที่มีความแตกต่างแล้วก็เหนื่อยนะคือห่างกัน5 ถึง 10 ปีนะอายุแตกต่างนะคะแล้วก็เป็นต่างชาติได้นะคะถ้าเป็นไพ่ Strength นะ ก็รวมๆก็เรียกว่าเป็นคนที่เคยมี ฝากรอยนะเป็นแผลเป็นคนเก่านะแต่ว่าจะมีการวนกลับมานะซึ่งคุณก็คิดหนักนะว่าจะ กลับไปไหมให้โอกาสไหมนะหรือว่ากลับไปก็คือเป็นแค่เพื่อนนะเพราะว่าตอนนี้อาจจะ ไม่ได้เหลือความรู้สึกอะไรไว้เยอะแล้วนะก็ในเมื่อมันหลุดออกมาจาก10ดาบได้แล้วนะ10มาลบ6นะก็จะเหลือ4ดาบนะก็ที่ผ่านมา4ดาบเป็นช่วงเยียวยาเลยนะก็เรียกว่า เข้าไป healing เลยนะด้วยกันตัวเองนะส่วนตรงนี้เขาถึงแม้เขาจะกลับมาตอนนี้นะคุณอาจจะให้เขาเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ